พี่น้องประชาชนชาวชุมพรและพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ วันนี้ ผมได้พาคณะมาที่บ้านท้องตมใหญ่นะครับ ซึ่ง ที่บ้านท้องตมใหญ่เนี่ยเรามีสัญลักษณ์ที่สำคัญนะครับ คือม้าน้ำนะครับ ซึ่งบริเวณทะเลบริเวณ รอบแถวนี้นะครับ เป็นบริเวณที่มีม้าน้ำเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ที่มาวันนี้นะครับ เพราะว่า จังหวัดชุมพรได้รับเกียรติแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งบ้านท้องตมใหญ่นะครับ ได้รับเกียรติจากสำนักงานสลากกินแบ่งนะครับเนี่ยครับ มีรูปม้าน้ำที่อยู่หลังพวกเรานะครับเนี่ยอยู่ ในสลากกินแบ่ง งวดที่จะออกวันที่ 1 มีนาคม 2566 ซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งมา ออกสลากที่จังหวัดชุมพรนะครับ วันนี้ก็เลยมาเยี่ยมเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่บ้านท้องตมใหญ่ ซึ่งช่วยดูแล ม้าน้ำที่อยู่ในบริเวณทะเลแถวบ้านอ่าวตรงนี้อ่าวอะไรนะ
อ่าวท้องตม
อ่าวท้องตมนะครับที่ในบริเวณนี้ดูแลและอนุรักษ์กันอยู่นะครับแล้วเป็นพื้นที่ที่มีทั้งกลุ่มอนุรักษ์ มีทั้งที่พักที่เป็นโฮมสเตย์แล้วมีกิจกรรมที่ พี่น้องประชาชนที่ชื่นชอบวิถีการท่องเที่ยวชุมชน วิถีอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ก็จะมาเยี่ยมเยียนแล้วมาพักที่นี่ แล้วมามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ ของประเทศไทยเราโดยเฉพาะยิ่งของจังหวัดชุมพรนะครับ และตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวต่างๆ เดินทางเข้ามา ถ่ายรูปเก็บไว้เป็น ที่ระลึกนะครับ เพื่อรำลึกว่าครั้งหนึ่งได้เดินทางเข้ามาถึงที่บ้านท้องตมตำบลด่านสวีอำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับพอเข้ามาเนี่ย คือบริเวณนี้คือเด่นเรื่องจุดเด่นคือเรื่องของธรรมชาตินะครับ เรามีทั้งสัญลักษณ์ เรามีทั้งม้าน้ำในทะเล เรามีทั้งเกาะต่างๆ ที่ มีทิวทัศน์ที่สวยงามมากเนี่ยครับต้องเรียนว่าถ้า พี่น้องชาวชุมพรนะครับท่านต้องภูมิใจนะครับในธรรมชาติที่เรามีสวยงามนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วไปนะครับ ถ้าท่านเข้ามาท่านก็จะสัมผัสถึงธรรมชาติอันงดงาม สัมผัสถึงวิถีชีวิต ของชาว ชุมชน ที่มีชีวิตอยู่กับทะเลนะครับเรียนว่าในตัวนี้เข้ามานะครับใน วิถีท่องเที่ยวของชุมพร
ครับ
ที่เป็นเอกลักษณ์อันหนึ่งคือ ท่องเที่ยวชุมชนนะครับซึ่งมีการรวมตัวกันเป็นเครือข่าย
ท่องเที่ยว ครับ
แล้วก็การมีการเสริมมาตรฐาน ของการให้บริการแบบท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งเมื่อ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ทางสำนักงานท่องเที่ยว กีฬาจังหวัดชุมพรร่วมกับทางของกลุ่มจังหวัด ซึ่งทางนครศรีธรรมราชเป็นเจ้าภาพก็มีการอบรมเรื่องมาตรฐานการพัฒนา คุณภาพการบริการมาตรฐานการบริการการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวชุมชนต่างๆ นี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งผมก็ได้พูดคุยว่าถ้าเรามีบริการที่ดี มีอาหารที่สะอาดปลอดภัย มีการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว มีที่พักที่สะอาดนะครับ ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ย มีความทรงจำที่ดีๆกับ แหล่งท่องเที่ยวที่เขามาในจังหวัดชุมพรทุกแหล่งนะครับ ซึ่งผมก็ดีใจนะที่ทางแหล่งท่องเที่ยวชุมชนต่างๆ ผู้ประกอบการนะครับ มีการรวมตัวพูดคุยถึงมาตรฐานของการ ที่จะทำยังไงให้แหล่งท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัดชุมพรเนี่ย เป็นที่ยอมรับในมาตรฐานการบริการนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับพอมานี่ก็เป็นเรื่องที่ทางจังหวัดจะต้องเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ พี่น้อง กลุ่มท่องเที่ยวชุมชนกลุ่มต่างๆ แล้วก็วันนี้เรามาที่ท้องตมนี่นะครับ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่มีมาตรฐานและมีคนเข้ามาอยู่เป็นประจำเพราะทั้งตัวผมเองทางท่านทสจ.หรือทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คงจะมีส่วนสำคัญมากในการมาดูแลให้การดำเนินการท่องเที่ยววิถีชุมชนเนี่ยในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ ป่าไม้พื้นที่อุทยานแห่งชาติเนี่ยได้ดำเนินการอย่าง ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็การดำเนินการต่างๆเนี่ย สอดคล้องกับวิถีของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับจริงๆวันนี้พาท่านพาณิชย์จังหวัดมาดูด้วยในแง่ของการค้านะครับ จริงๆต้องมีอีกหลายท่านมาแต่วันนี้เรามีภารกิจหลายอย่างนะก็บางหน่วยก็ไม่ได้มานะฮะแต่บางวันเราก็ไป ในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของสวี ซึ่งมีอยู่มากมายนะฮะก็เรียนฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า
ครับ
วันนี้เรามาดูที่ ม้าน้ำท้องตมนะฮะ
อันนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์อันครั้งหนึ่งในของจังหวัดชุมพร
สัญลักษณ์ที่สำคัญนะครั้งหนึ่งของชุมพรนะฮะ
นะซึ่งโอกาสแบบนี้
นี่ผมก็ซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ครับผม
<laughs> นะครับว่าเคย มีสัญลักษณ์อยู่ในสลากกินแบ่งไม่ได้เชิญชวนให้พี่น้องซื้อในแง่การพนันนะแต่เก็บไว้เป็นที่ระลึก
สัญลักษณ์ ครับ
รำลึกถึงว่าครั้งหนึ่งเนี่ยชุมพรเราเคยมีสถานที่ที่
และ
ได้รับการคัดเลือกให้ไปอยู่ในสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ซึ่งพี่น้องชาวท้องตมเนี่ยต้องภาคภูมิใจในวิถีชีวิตที่ท่านอนุรักษ์ม้าน้ำจน สัญลักษณ์ของท่านได้รับการคัดเลือกเข้าไปนะครับ